นะครับใกล้จะหมดแล้วมาถึงคู่ที่หกเป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง วี เก้า และ วี สิบ ครับ NookNick และแอนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบที่สอง
ตอนที่ ตอนที่สองคนจะไปร้องเพลงนะครับ มีมีคนบอกว่า อยากให้โชว์ตอนที่ คลาส acting เขาสอนให้โชว์สวยกันเนี่ยสองคนเนี่ยโชว์กันยังไงฮะโชว์สวยอ่ะพอดีอาไม่ได้ดูเลยตอนนั้น
โชว์สวยเหรอคะ
ค่ะ
สวย
เอ่อ
บอกไปก่อนเลยว่าสวยทั้งคู่แต่โชว์ยังไง
ก็คงเป็นท่าเต้นมั้งคะตอย
นะฮะ
ค่ะ
เต้นยังไงไหนลองลองโชว์ให้ดูนิดหนึ่งนะมันนิดหนึ่งนิดเดียว ในคลาส acting ครูสอนว่ายังไงฮะ
เอ่อก็จะให้ over acting ค่ะเพราะว่าอยู่ในฮอลล์คนเยอะค่ะ
อ๋อให้โอเวอร์ อืมตรงนี้ก็เหมือนกัน
ก็เป็นพวกอารมณ์มากกว่าค่ะ
นะครับเรียกว่าเพลงนี้มาโชว์สวยกัน
ค่ะ
นะครับไหนลองอธิบายให้ฟังที่ว่าการโชว์สวยของเราเองเนี่ยมันไม่ยากหรอกแต่โชว์สวยใส่กันเนี่ยมันเป็นยังไง
ในธีมโจทย์เพลงนี้ค่ะจะเป็นสวยสวยร้ายใส่กันสวยร้ายเฟกใส่กันค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เหมือนเหมือนอย่างในละครไหมที่แบบตัวร้ายจะต้องจะต้องสวยใส่ตัวดีตัวนางเอกว่าฉันนั้นสวยกว่าเธอ
ใช่ อาจจะประมาณนั้นอัน
แค่แค่
ประมาณนั้น
นี้ต้องต้องต้องคอยดูอะค่ะว่า
ต้องคอยดู
เราจะสวยร้ายเฟกใส่กันได้ขนาดไหน
ร้ายทั้งคู่หรือว่าร้ายคนหนึ่งเป็นนางเอกคนหนึ่ง
ร้ายทั้งคู่ค่ะ
ร้ายทั้งคู่เลยเหรอคะอ๋อ แล้วใคร ใครจะสวยได้มากกว่ากันใครจะร้ายได้มากกว่ากันนะครับต้องให้เพลงนี้ตัดสินชื่อเพลงอะไรนะคะ
แต่จริงๆแต่ ดีมากเลยค่ะ
มากเลยค่ะ
ดีมากเลยเอ้า
ไม่ค่ะ
วีเก้า วี สิบ ครับโชคดีนะครับ
Academy แฟนเทเชียเสนอการแข่งขันที่ต้องสวยร้ายเฟกใส่กันของผู้เข้าแข่งขันคู่ที่หก วี เก้า และ วี สิบ สาวน้อยตาโต NookNick วี เก้า กับอาการอินจัดในการแสดง และเมื่อเธอต้องมาปะทะกับสาวตาดุอย่างแอน วี สิบ ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ด้านการแสดง วันนี้ใครจะเฟกได้มากกว่ากัน ติดตามการ battle ระหว่าง NookNick วี เก้า และแอน วี สิบ ในเพลงดีมากเลยได้ณบัดนี้
เห็นจะซ้ำประจำตอนทำให้เจ็บจะเป็นจะตายเขาไม่คอยจะแค่ไม่คอยเป็นห่วงอะไรอะไรเธอแค่ใจแค่ที่เธอเองก็บอกสบายสบายฉันก็ยังงงๆว่าเธอลำบากยังไงยังไง ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยดูก็รู้ว่ารักคนเดียวในจุดที่เธอยังยอม ฉันมีใจให้เธอเธอเองก็ปัดกระจายกระจายฉันก็ยังเอาใจไม่เคยจะบ่นอะไรอะไรแล้ววันหนึ่งเธอเองก็เข้ามาบอกกำลังจะตายเขาไม่มีใครใครไม่มีคนใหม่จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยอยากจะลืมอยากเลิกไปเลยจะบอกจะทำจริงๆดีเลยดีมากๆเอาเลยดีมากๆทิ้งเขาก่อนหมดคงสบายใจ ดีเลยดีมากๆทำเลยดีมากๆฉันรู้อยู่อยากบอกว่าดีใจ ฉันไม่ใช่เธอเธอเองก็ปักหัวใจกระจายฉันก็ยังเข้าใจไม่เคยจะบ่นอะไรอะไรแล้ววันหนึ่งเธอเองก็เข้ามาบอกกำลังจะตายเขาไม่มีใครใครไม่มีคนใหม่จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยอยากจะลืมอยากเลิกไปเลยจะบอกจะทำจริงๆดีและดีมากๆเอาละดีมากๆทิ้งเขาก่อนหมดห่วงสบายใจ ดีและดีมากๆทำและดีมากๆฉันลุ้นอยู่อยากบอกว่าดีใจ เอาเลยเอาไงเลยไปเลยฉันก็กล้าจะทำไม่ชอบใจไม่ต้องกลัวฉันจะดูแลเอาเลยเอาไงลุยไปเลยเขาไม่เคยแค่ลุยลุยไปเลยตัดไปเลย ดีมากดีมากดีมากมากมากดีมากดีมากดีมากมากมากดีมากดีมากดีมากมากมาก จำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยอยากจะลืมอยากลบไปเลยจะบอกจะทำจริงๆดีและดีมากๆเอาละดีมากๆทิ้งเขาก่อนหมดห่วงสบายใจ ดีและดีมากๆเอาละดีมากๆฉันอยู่อยากบอกว่าดีใจ
ไปกันอีก บี เก้า NookNick และ บี สิบ น้องแอนครับ เชิญคุณติ๊กก่อนเลยครับ
ครับผมน้องแอนเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้แสดงความเซ็กซี่ความสวยได้มากกว่านะเพราะว่า ในช่วง intro เนี่ยมีโอกาสได้โชว์ความสามารถหรือว่าความสามารถเนี่ยนะฮะได้ดีทีเดียว แล้วก็ลักษณะท่าทางมือไม้มือเมยอะไรคือมือไม้อ่อนนะก็แบบว่าฟุบฟับฟุบฟับอะไร เออนะเออดูดีดูดีนะครับ ส่วนน้อง NookNick เนี่ยนะครับ อย่าพยายามนะครับเมื่อเราเพลี่ยงพล้ำเพราะว่าเป็นเป็นการ battle กันใช่ไหมครับ เมื่อเราสมมติเสียรังวัดไปนิดๆหน่อยๆเราต้องพยายามแก้คืนให้ได้ แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ เราน่าสามารถที่จะขับพลังของเราได้มาอีกนิดนึง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนที่แอนเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยกรรมการเวทีอย่าให้เขายึดเวทีของเราไปเราต้องยึดกลับคืนมานะครับ เอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
คุณไก่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่พี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับเอา NookNick ก่อนแล้วกันนะครับ NookNick ก็ ถือว่าดีกว่าเพลงที่แล้วเยอะมากนะก็คือว่า โจทย์เพลงนี้เป็นเพลงร้องด้วยนะครับแต่จริงๆเสียดายว่าของเราได้เพลงเร็วทั้งสองเพลงเลยทำให้เราไม่ได้โชว์ในเรื่องของของการร้องนะครับ เอ่อเพลงนี้ทำว่าทำทำได้ดีในช่วงแรกๆที่เราร้องเสียงเราเป็นคนที่มีเสียงคมชัดดีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องสมาธิที่หลุดบ้างแล้วก็เรื่องของการไมค์หลุดปากบ่อยเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วก็ลืมร้องตรงช่วงบริดจ์นิดนึงนะครับก็ทำให้เสียงประสานไม่ค่อยครบถ้วนนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนน้องแอนเนี่ยเพลงนี้ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่าดูเข้ากับบุคลิกทีเดียวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีแฟลตนิดๆแล้วก็มีอาจจะร้องได้เซ็กซี่กว่านิดหนึ่งเสียงแล้วน่าจะออกมาตามบุคลิกอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เสียงหลบเรายังไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ในช่วงที่หลบมากๆนะครับแต่โดยรวมๆถือว่าดีมากแล้วก็นิดหนึ่งนะครับ น้องแอนเนี่ยก็จะต้องพี่ยังฝากเรื่องตัวตนอยู่นะค้นหาต่อไปอย่าเครียดแต่ว่าต้องค้นหานะครับเพราะว่าวงการเพลง สำคัญมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ไก่
คุณฟอร์ดครับ
สวัสดีค่ะพี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็น้องแอนก่อนแล้วกันนะครับ คือน้องแอนอาจจะได้เปรียบกว่านิดนึงตรงที่ว่า ปกติเป็นคนมีความคล่องตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นหรือว่าการ performance นะครับ ส่วนเรื่องเสียงสูสีกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เพราะว่ามีมีมีช่องเสียงที่ทะลุดนตรีออกมาได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งน้องแอนแล้วก็ NookNick นะครับ ส่วนส่วนเรื่องของการ improvise นะครับก็สำคัญเหมือนกันให้ให้มันพยายามประคองให้มันอยู่ในเกมเมื่อกี้นี่เพลงเมื่อกี้นี่อาจจะมีทางน้องแอนก่อนนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการกำหัวไม้บ้างอะไรบ้างแต่แต่ทีนี้พอดีเมื่อกี้ได้ได้ทบทวนนิดนึงนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเราดีไซน์จะทำอะไรปุ๊บเราทำให้มันชัดไปเลยนะครับแล้วก็ control volume มันให้ดีนะครับส่วนน้อง NookNick นะครับ
ค่ะ
ก็เอาใจช่วยอยู่ตลอดเลยนะครับทุกครั้งนะครับก็ยังยืนยันเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าอยากจะให้น้อง NookNick ฝึกสมาธินะครับแล้วก็ทบทวนบทเรียนทุกๆบทเรียนเอามาใช้กับเราให้เป็นประโยชน์ให้ได้รีบเอามาใช้อย่างด่วนเลยนะครับเพราะว่าข้อดีของ NookNick มีแข็งแรงอยู่แต่สิ่งที่เหลือเนี่ยเราต้องรีบปั่นให้ทันเพื่อนๆให้ได้
ค่ะ
เอาใจช่วยอย่างแรงเลยนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชียร์NookNick โหวต วี เก้า เชียร์แอนโหวต วี สิบ ครับ